สวัสดีค่ะแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราในช่อง Pit a Pat
สวัสดีค่ะ พีทอะแพ ท
เนาะก็วันนี้เราไม่ได้มา react MV
อืม
แต่ว่าเราอ่ะจะมาชำแหละ MV กัน ซึ่ง MV ที่ว่านั้นก็คือ MV Oh my god ของ
G idle ค่ะ
ใช่ ก็ MV เนี้ยออกมาสักพักแล้วแหละตั้งแต่วันที่ 6 เนาะ แต่ว่าพวกเราอ่ะเพิ่งจะได้มีโอกาสถ่ายคลิปนี้กันเพราะว่าที่ดูครั้งแรกเลยอ่ะ
อืม
ดูจบครั้งแรกเลย รู้เลยว่า MV เนี้ยต้องมี story
ใช่
มีความหมาย คือ MV อ่ะสำหรับเราที่ดูครั้งแรกอ่ะมัน deep มาก ลึกมาก
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากจะมาชำแหละ MV นี้ทั้งในเรื่องของ Storyline Art Direction หรือว่าแบบ Compose มุมมองต่างๆ เนาะ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรในการเก็บข้อมูล ช้าหน่อยนะ แต่ว่ามาแน่มาชัวร์เนาะ เราเริ่มจาก Image Teaser ของอัลบั้มนี้เนาะ ชื่อว่า (G)I-DLE Third Mini Album I Trust นะคะ ซึ่งจากที่เราเห็นน่ะ รูปรวมอ่ะ มันคือสวนมีน้ำพุข้างหลัง แล้วก็มีตัวสาวๆไอดอลเองเนี่ย ที่ใส่ชุดแล้วก็มีงูอยู่ทุกคนเลย ตอนแรกอ่ะ เราไม่คิดอะไร แต่พอเราดู MV จบปุ๊บอ่ะ เราย้อนกลับมาดูอันนี้อ่ะ แล้วภาพที่เราเห็นอ่ะ เราเห็นเปลี่ยนไป
อืม
เราเห็นสวนอ่ะ ถ้าพอเห็นสวนปุ๊บอ่ะ แล้วเราถึงสวนอะไร
ส่วนอีเดน
นึกออกปะ
ใช่
พอเราอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าสวนใน teaser อันเนี้ยคือสวนเอเดน แล้วตัวสาวๆเองอ่ะ ก็ได้ character inspire อ่ะ มาจากลิลิธ
อ่าลิลิทคืออะไรคะ
ซึ่งลิลิธอ่ะ ตามตำนานในไบเบิลเนาะ ในสวนอีเดนอ่ะ เราอ่ะจะได้ยินชื่ออดัมกับอีฟใช่ไหม ซึ่งก่อนหน้าที่อีฟหรือเอวาจะเกิดมา มีผู้หญิงที่ชื่อลิลิธอ่ะ เกิดขึ้นมาก่อน
อ่า
เป็นเมียของอดัมมาก่อน แต่มันก็จะมีเรื่องขัดแย้งกัน เพราะว่าลิลิธอ่ะ บางคนอ่ะเขาก็คิดว่าเป็นตัวแทนของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สตรีที่ขบฏต่อมายาคติในยุคนั้นน่ะ ว่าไม่ยอมผู้ชายสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย เขาถือว่าเป็นขบฏต่อบุรุษในสมัยนั้น
อ๋อ
ซึ่งเวลาที่เราเห็นภาพวาดของลิลิธเนี่ย ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบบอิสรภาพสำหรับสตรีอ่ะ แล้วก็จะเห็นงูอ่ะพันอยู่ที่ตัวลิลิธ ซึ่งเป็นภาพจำของการภาพวาดลิลิธในสมัยนั้นอ่ะ
อืม
แล้วพอเรามาเห็นไอดอลชุดเนี้ย เราก็เห็นว่าแต่ละคนอ่ะจะมีงูอยู่ที่ตัวตลอดเวลา เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมินนี่มีงูพันอยู่ตรงนี้ SOYEON มีงูพันอยู่ที่ขาอะไรเงี้ย
อ่า
คนอื่นก็มีงูพันอยู่ที่หัวอะไรเงี้ย ทำให้เราอ่ะ remind ถึงการยืม character ของลิลิธมาใช้ เนาะ แล้วซึ่งใน MV อ่ะ สารที่เราได้จาก MV อ่ะ คือ freedom คือการเป็นอิสระ
อ่า
ใช่ไหม หลังจากที่เราตกตะกอนใน MV แล้วอะเรารู้สึกว่าเนี่ยคือ message ที่ MV ใน Idol อะส่งมาให้เรา เราก็เลยเริ่มต้นจากการกลับมาดู Image Teaser ก่อนครั้งหนึ่ง
อืม
ถัดไปที่ปกอัลบั้ม I Trust นะคะ ซึ่งเห็นป่ะว่ามันคือรูปปีกนก
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม คือด้วย texture มันอะอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบอยากให้มีความเก่าว่ามีความเป็นรูปปั้นหรือเปล่า ก็เลยใส่ texture นี้เข้าไป แต่เข้าใจป่ะเวลาเราพูดถึงนกอะสิ่งแรกที่เราคิดถึงนกคืออะไร ความหมายของมันอะ
อ่าอิสระเสรี
เออ มันคืออิสระการแบบ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง MV กัน
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็น MV ที่แบบดูผ่านๆอ่ะก็คือ MV ที่ถ่ายอยู่แต่ในกล่องอ่ะ แต่ถ้าดูดีๆคือแบบ
อืม สวยมาก
มีอะไรเยอะมาก
ซึ่งโทนสีของ MV เนี้ย การใช้เปอร์เซ็นต์ของสีอะในแต่ละซีนแต่ละฉากอะ เออ มันพุ่งออกมา แล้วรู้สึกว่ามัน contrast เยอะอะทำให้รู้สึกว่ามันแข็งอะแล้วมันแบบมันแน่นอยู่ข้างในอะนึกออกไหม
อ่ามันจะเป็นความอึดอัดใช่ไหม
เอ อ เรารู้สึกว่า storyline ของ MV เนี้ย มันคือการขบฏต่อพระเจ้า
อืม
นึกออกปะที่เราคิดว่ามีพระเจ้าอยู่ใน MV อ่ะ เพราะว่าฉากของมียอน
ที่อยู่ในที่อยู่บนที่สูงใช่ไหมอ่า
ใช่ ความที่ข้างหลังอ่ะ มันเป็นโค้งอ่ะ แล้วภาพจำเวลาเราเห็นอะไรที่เกี่ยวกับสวรรค์อ่ะ ในคริสต์ในสำหรับไบเบิลอะไรอย่างงี้นะ ตามโบสถ์ตามอะไรเงี้ย มันจะเป็นสถาปัตย์แบบ colonial เป็นโค้งๆมนๆอะไรเงี้ยนึกออกปะพออะไรที่มันเป็นการทำสถาปัตยกรรมแบบเนี้ย
อ่า
การทำรูปร่างแบบเนี้ย มันให้ความรู้สึกว่าเนี่ยคือสวรรค์คือความสูงส่งที่อยู่ข้างบนอะเออ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามียอนอะคือพระเจ้า แล้วด้วยแสงด้วยอะไรอะ เออให้รู้ว่า MV เนี้ยมีความ contrast สูงมาก แล้วทฤษฎีสมคบคิดอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นงานของ Camera Work ก็คือฉากที่แก้วอ่ะร่วงจากมือมียอน
อืม
แล้วก็ร่วงลงไปหาใครร่วงลงไปหา SOYEON ที่อยู่ข้างล่าง
อืม
get feel ป่าว่ามันคือการแบ่งชั้นแบบนี้อ่ะ เออ เนี่ย การแบ่งปึ้ง อยู่นี่แล้วของร่วงลงมาใส่นี่ ปึ้ง แล้วที่เราคิดว่า SOYEON อยู่ไม่ชั้นมนุษย์ก็ชั้นนรก เพราะว่า Camera Work อะอยู่ข้างบนอะมันเป็นอย่างเงี้ยมันคือการที่เรามองขึ้นไปข้างบนอะเราอยู่ต่ำกว่า
อ่า
เออ มันเป็นการถ่ายกดลงไปอะให้รู้สึกว่า object ที่อยู่ข้างล่างอะอยู่ต่ำกว่าเรา เออ ถูกกดไว้อะแล้วเราอะชอบฉากสีม่วงในซีนของ
ซูจิน
ใช่ ชอบมากๆ ซึ่งสีม่วงอ่ะ มันสามารถตีความได้ในหลายๆแบบเหมือนกัน สีม่วงอ่ะ ถ้าเอามาอยู่คู่กับสีทองอ่ะ มันจะมีความแบบมีอำนาจอ่ะ รู้สึกว่ามันมีอำนาจขึ้นมา ซึ่งการที่ให้น้องซูจินอ่ะทำผมสีทองอ่ะ แล้วมาจับคู่กับสีม่วงอ่ะ ซีนเนี้ยมันยิ่งมีพลังออกมา นึกออกปะเออ
อ๋อ
มันเป็นการจับคู่สีที่ไม่ต้องใช้ prop แต่ว่าใช้ object อ่ะ เป็นคู่สีแทน ถือว่าฉลาดมากแล้วเล็บของน้องซูจินอะเป็นสีแดง
อ๋อใช่ใช่
ใช่ ที่ต่อให้แบบนิดเดียวอะเหมือนที่เราเคยพูดเรื่องเปอร์เซ็นต์สีไปอะต่อให้มันมาแค่ 10%อะแต่ว่ามันยังเป็นสีที่เด่นที่สุดเลย
เพราะที่ซูจินอยู่อะก็ต่ำกว่ามียอนปะ
เออ
ก็คือเหมือนว่ามียอนอะอยู่สวรรค์ซูจินอะอยู่บนพื้น
อยู่พื้นมนุษย์
ส่วน SOYEON อะเป็นนรก
เออ
ใช่ไหม
ใช่ก็อาจจะ เพราะว่ามันมีบันไดขั้นลงมา
อืม
หู ซึ่งแบบลึกลึกมากจริงๆนะ พอมาดูอีกทีหนึ่งแล้วอะเราก็เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน เนี่ย ที่ชัดเจนเลยอะคือ SOYEON อะเงยหน้าขึ้นมอง something สักอย่างอะซึ่งมัน remind เราถึงแบบเหมือนการมองพระเจ้าอะ
อืม
เออ
แต่ไม่ใช่การมองด้วยแบบ
ด้วยสายตาที่แบบ
อ้อนวอนหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรสักอย่างอะแต่มันคือสายตาที่แบบเกลียดชังพระเจ้าประมาณนั้นอะอืม
เออ ใช่ ฟาดฟันอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันคือการต่อสู้ระหว่างเนี่ยตัวละครกับพระเจ้าเออเนาะแล้วฉากที่เป็นลวดหนามเราก็รู้สึกว่ามันคือการถูกกักขัง
อืม
เราพอเราเห็นลวดหนามแบบนี้ปุ๊บอะแล้วเรารู้สึกว่ามันคือแบบคุกคือที่กักกันต่างๆอะ
ใช่
มัน ก็อาจจะเปรียบได้ว่าคล้ายๆแบบนกในกรงอะแต่ว่ากรงอันนั้นอะก็คือลวดหนามอันเนี้ยแหละ ฉากที่ทำให้เรามั่นใจเลยว่า MV เนี้ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องในสวนเอเดน ก็คือการที่มีแอปเปิลเราจะรู้ว่าแอปเปิลอะเป็นเรียกได้ไม่เชิงเป็นต้นเหตุในการที่แบบทำให้อดัมกับอีฟแตกหักกับพระเจ้าอะแต่ว่ามันเป็นแบบจุดเริ่มต้นอะที่แบบทำให้มี storyline เนี้ยเริ่มขึ้นมา สังเกตป่ะว่า backup ข้างล่างอะ ถ้าเต้นอะมันเหมือนการสรรเสริญอะเหมือนการสรรเสริญพระเจ้าอะ
เออใช่ แล้วมันจะแตกต่างกับของมินนี่กับ SOYEON อะที่แบบ backup อะเหมือนจะเข้ามาทำร้ายอะ
แล้วก็มาถึงฉากที่มีการกระซิบกันอะมันทำให้เรานึกถึงตำนานที่ซาตานอะแปลงร่างเป็นงูใช่ปะแล้วก็ไปล่อลวงอดัมกับอีฟอะให้กินแอปเปิลอะแอปเปิลต้นนั้นอะ
อ่า
ที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้อะเหมือนล่อลวงให้ทำผิดล่อลวงให้ทำไม่ดีล่อลวงให้ขบฏต่อพระเจ้าอะ
อ่าแล้วสุดท้ายอะเขาก็เลยแบบได้รับการลงโทษจากพระเจ้าใช่ไหม
ใช่เพราะว่าทำผิดจริงๆ
อืม
ผิดต่อคำสั่งของพระเจ้าด้วยการกินผลไม้อันนั้น
อืมอืม
มันทำให้เกิดตำนานที่เรียกว่า Paradise Lost ขึ้นมา ก็คือการที่ถูกขับไล่อะออกจากสวนเอเดน
อ่า
ใช่ ซีนเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนซูจินอะคืองูคือซาตานตัวนั้นอะที่คอยเป่าหูอะให้ทำบาปทำผิดให้ตั้งคำถามให้ขบฏต่อพระเจ้าอะซึ่งซีนถัดมาเป็นซีนที่ SOYEON อะมองขึ้นไปข้างบน
อืม
ก็คือการมองพระเจ้า การแบบถามหาพระเจ้าอะแล้วสุดท้ายอะพองูจากไปอะเกิด Paradise Lost ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนอะไรเรียบร้อยแล้วชงเชงชงเชงกันปุ๊บมันจะมีประโยคประโยคนึงที่เราเคยได้ยินว่าเกิดมาจากดินอะ ก็ต้องกลับลงสู่พื้นดิน แล้วในซีนต่อมา ก็เป็นซีนที่ SOYEON อะนอนอยู่ข้างล่าง
อ่า
เหมือนอยู่ที่พื้นดิน พื้นโคลน พื้นทรายต่างๆอะเหมือนกลับลงไปสู่ที่ที่กำเนิดมา นี่คิดว่าก็อาจจะเป็นที่มาของซีนนี้ แล้วมั่นใจอะว่าซูจินเป็นงูเป็นซาตานอะเพราะว่าซูจินลอยตัวมาก
ใช่
<laughs> น้องลอยตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วน้องอะด้วยความที่น้องผมสีทองอะสีเหลืองอะ
อืม
พอมันคู่กับสีที่เป็นแดงอมม่วงสีม่วงอะไรเงี้ยน้องอะเป็นซีนน้องจะเป็นซีนที่มีพลังทุกครั้ง
มันดูมีอำนาจเนาะ
ใช่จะไม่ใช่ซีนที่แบบแสงส่องมาแบบพระเจ้าอะเคยได้ยินป่ะว่าแบบจริงๆแล้วซาตานก็มีพลังเทียบเท่ากับพระเจ้าเหมือนกันมีอำนาจมีพลังเหมือนกันนะ
คือถ้าแบบเอาที่รู้สึกอะก็คือซีนพระเจ้าอะจะมีแสงส่องมาใช่ไหม
จะเป็นความยิ่งใหญ่โออา
เออ แต่พอเป็นงูอะมันจะมีแบบพลังที่อยู่ในตัวของมันเองอะไม่ได้มาจากแสงแบบสปอตไลท์อะไรก็ตามที่ส่องไปที่ตัวคนอะ
ใช่ ไม่ได้มีแสงอยู่ข้างหลังแบบเนี้ย
เออใช่แต่มันเป็นอำนาจที่มาจากข้างในตัวเขาเองอะ
ใช่ ซึ่งชอบมากที่เลือกซูจินให้เป็นฉากนี้อ่ะเพราะว่าตัวน้องอ่ะมีพลัง
อืม
อยู่ข้างใน inner เยอะมาก
อ๋อใช่
แล้วน้องก็ถ่ายทอดตัวนี้ออกมาได้ดี แล้วอย่างหนึ่งที่เราชอบมากในเรื่องของ storyline อ่ะคือมินนี่กับ SOYEON อ่ะเหมือนรับบทเดียวกัน แล้วชุดสีขาวของมินนี่ในตอนแรกอ่ะเป็นชุดที่สะอาดเกลี้ยงเกลามาก จะสังเกตได้เห็นว่าไม่มีรอยอะไรเลยแล้วช่วงที่กลางๆเพลงอ่ะเรารู้สึกว่า backup ของมินนี่อ่ะจะมีแบบรอยเปื้อนตรงเนี้ยเปื้อนเต็มตัวไปหมดเลย
อ่า
ซึ่งเราอ่ะตีความได้ว่า backup เหล่านั้นอ่ะก็คือบาปที่คอยแบบจะชักจูงเราคอยแบบจะกัดกินเราอะไรเงี้ยถ้าสังเกตท่าเต้นนะจะเห็นว่าแบบตะเกียกตะกายอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอย่างของ
อ่าใช่
SOYEON อ่ะก็จะแบบอยู่ตรงกลางใช่ปะแล้ว backup ก็จะล้อมรอบ มันเหมือนแบบพยายามจะค่อยๆกลืนกินเราอะแล้วในตอนสุดท้ายของ MV อะจะเห็นได้ว่ามินนี่อ่ะอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียวแล้วชุดของมินนี่อ่ะมีแบบสีดำมีแบบรอยมือรอยอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยซึ่งก็อาจตีความได้ว่าบาปเหล่านั้นอ่ะกัดกินตัวมินนี่ไปแล้ว หลังจากที่เกิดเรื่อง
อืม
Paradise Rose อ่ะ นั่นแหละ
ปังมาก แต่ นี่ยังไม่ค่อยเข้าใจฉากของอูกีเท่าไหร่อ่ะ
เราแค่รู้สึกว่าฉากของอูกีอ่ะเหมือนเป็นตัวแทนของอาดัมกับอีฟที่แบบมีความอยากรู้อยากเห็นอ่ะ
อ่า
สังเกตได้ว่าน้องอ่ะจะมองออกไปหน้าต่างตลอดเวลาน้องอยากรู้อ่ะมันคือความต้องการ freedom อ่ะว่าแบบโลกอื่นมันเป็นยังไงที่อื่นมันเป็นยังไงนอกสวนเป็นยังไงอ่ะอันนี้ตีความนะ คือหลายๆคนอ่ะก็ตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วงูอ่ะพูดความจริงหรือว่าพระเจ้าโกหกกันแน่ซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ที่
อืม
แล้วแต่คนตีความเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะมันก็เป็นตำนานที่แบบเล่ากันมาอีกทีนึงแต่โดยรวมแล้ว message ของ MV เนี้ยมันไม่ใช่แบบ oh my god แบบ help me ขนาดนั้นอะไม่ได้แบบอ้อนวอนขอร้องต่อพระเจ้าอะแต่มันคือการแบบขบฏต่อพระเจ้าอะเราต้องการ freedom จริงๆอะขบฏต่อแบบอันเนี้ยถ้าแบบเปรียบเทียบกับปัจจุบันนะขบฏต่อแบบมายาคติต่างๆอะที่มีต่อผู้หญิงอะ
อืม นี่ก็รู้สึกว่า message ของเขาอ่ะก็คือการขอความช่วยเหลือเหมือนกันแต่ไม่ใช่การขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอ่ะ เป็นการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นจากใครก็ได้เพราะว่าณที่นั้นอ่ะเขาอ่ะโดนกลั่นแกล้งจากพระเจ้า
ใช
เขาจะไม่ขอให้พระเจ้าอ่ะช่วยเหลือเขาอยู่ดีอ่ะ
่ เพราะว่าสายตาที่มองพระเจ้าอ่ะก็ยังฟาดฟันอยู่ไม่ได้แบบอ้อนวอนขอร้อง
อืมมันมีความ อืม
ใช่แล้วก็ตัวหนังสือที่ขึ้นตอนนี้เนาะ ที่ขึ้นตอนใกล้จบอะ ที่แปลได้ว่า from bottom of my heart อะ
อืมอืม
ที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจอะ ก็คือความต้องการลึกๆนั่นแหละที่อยากจะแบบออกไปอะที่แบบต้องการ freedom อะอันนี้คือ message ที่เราได้รับจากการดู MV นี้ส่วนเรื่องจัดแสงจัด art ดง art ไดอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดแล้วเพราะมันสวยมากสวยมากจริงๆอะสวยจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
มันคือข้อดีของการถ่าย MV ในกล่องใช่ไหม
ใช่คือเราอะส่วนตัวนะชอบการถ่าย MV ในกล่องมากๆคือมันอะงานหนักกว่าการถ่ายข้างนอกแหละแต่เรารู้สึกว่าเราอะคุม art คุม story คุมสิ่งที่เราต้องการได้ดีกว่าเลยแล้วมันแบบมัน
อืม
create อะไรได้หลายๆอย่างมากกว่าการแบบออกไปถ่ายแบบตึกถ่ายอะไรเงี้ย
มันก็ต้องแบบถ้าถ่ายข้างนอกมันก็จะยังไงอะรีบถ่ายเดี๋ยวแสงหมดเดี๋ยวแบบ
<laughs> เออ
เดี๋ยวแสงเดี๋ยวเงาไม่ได้อะแต่พอเราถ่าย่ข้างในอะมันคุมได้ทุกอย่างอะ
ใช ใช่เราสามารถถ่ายได้48ชั่วโมงติดกัน
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ประสบการณ์จริง <laughs> เออเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือบาปของใครก็ของมันเนาะ
อืม ถือว่าเป็น MV ที่แรง
รุนแรงเหมือนกันในแง่ของการตีความนะ
เพราะว่ามันอึดอัดตั้งแต่ต้นยันจบเลยอะ
ใช่ความรู้สึกเวลาที่ดูใช่ไหม
คือถ้าเรามองในมุมของมินนี่ของ SOYEON อะไรเงี้ยเราก็จะแบบเครียดแค้นเหมือนกันนะแต่ถ้ามองลงไปในมุมของมิยอนที่เป็น
พระเจ้า
พระเจ้าอ่ะมันก็จะอีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะ
ใช่มุมแล้วแต่มุมมองที่เราจะแบบ
ใช่
เลือกมุมเลือกมองอย่างแบบอย่างที่บอกตอนแรกว่าแบบมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะอยู่ที่เราแบบตีความอยู่ที่ประสบการณ์ความเข้าใจของเราว่าเราจะแบบมองยังไงก็เป็นอีก MV หนึ่งที่ประทับใจมากๆจนแบบต้องไปหาข้อมูลมาแบบมาวิเคราะห์มาอธิบายแต่ละซีนแต่ละซีนอะ
มันดีมากจริง
เก่งมากคนทำอะชอบมากขอบคุณนะคะ เนาะ
และที่แบบต้องชมจริงๆเลยอ่ะก็คือทุกคนอ่ะ สื่อออกมาได้ดีมากอ่ะได้ตรงโจทย์อ่ะ
ใช่
จนแบบเราวิเคราะห์ได้เลยอ่ะว่ามันคือว่าอะไรมันคืออะไรอ่ะ
ว่าเขาต้องการสื่ออะไร message ที่ส่งออกมาแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบทำลายกำแพงที่สี่อะที่สื่อสารกับคนดูโดยตรงอะ แต่ว่า เขาสื่อสารกันเองภายในหน้ากล้องอะเราก็รับรู้ได้ถึง message นั้นทันทีอะ
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำลายกำแพงที่สี่เนาะใช่ชอบมาก แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับการชำแหละ MV Oh my god ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงไม่นิดอะยาวมาก
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็คุยกันมาประมาณ2-3 วันเกี่ยวกับเรื่องนี้
คุยไม่หยุดอะ <laughs> คุยไม่จบอะ
<laughs>
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ detail เยอะมากที่เราอาจจะมองข้ามไปก็สามารถร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เนาะว่าแบบเอ้ยมีตรงนี้อีกนะมีตรงนี้อีกนะมีตรงนี้อีกนะที่แบบ
อืม
เราพลาดไปเนาะก็มาคุยกันได้นะคะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนาะหรือว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ
ถ้าอยากให้เราวิเคราะห์ MV ไหนหรือว่ามีเพลงไหนที่แบบอยากแนะนำให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันค่ะ
ใช่คุยกันหน่อยเนาะเหงาอ่ะโควิดคือจะเป็นบ้าแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะสำหรับเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย
อืม